เก็บมันใส่ยาให้ใหญ่กินเอกไม่กิน
สวัสดีครับตอนนี้ พบกับอ๋องอีกแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมมีแขกมาใหม่นะครับ
ไปอะไร
ชื่อก๊อตโปเกเมอร์อีกแล้วนะครับ
เป็นดารา
เห็นไอ้อ๋องตวงแล้วไอ้นี่ตวง
ผมกำลังเข้าเกมนะครับ
อืมเข้าเกม
อีก
เป็นคนที่สวยอะไรอย่างงี้
เลยเหรอ
โอ้ยมันใส่ยา
เออ
ไอ้นี่หิวจัด
โอ้ก็อยู่กับผมนะครับ
กินแทนยายบัว
พอดีว่าผมไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยเจอต้นไม้แปลกว่ะ
มันใส่ยาที่ยายบัว
ยาอะไรไม่รู้
โอ้
พอดีว่าคุณอ๋องเขาไม่เคยเล่นนะครับ เลยรู้สึกว่าแปลกๆมาก
อืมอืมอืมดูดู
แล้วพวกมึงสองตัวเงียบ
อย่ามาขุดต้นไม้ผมนี่ครับ
เงียบ
ๆดูต้นไม้ก็ดี
ต้นไม้ผมนะครับอย่าอย่าอย่ามาแย่งดิครับ
ใครต้นไม้ใคร คุณอ๋องพูดเบาๆหน่อยก็ดีนะ
ตอนนี้
เฮ้ยอย่า ไม่ดีมั้ง
ตอนนี้
ไม่ดีมั้ง
ตอนนี้
พอดีว่าผมต้องพูดเบามากๆเลยนะผมกลัวบางคนครับ บางคนมากๆเลยครับ จริงๆนะครับ จริงๆสอง ขุดไม้ได้แล้วก็ตัดไม้เลยไม่ใช่ขุดหินเลย ไม้แล้วขุดหินเลย
ไม่ไม่พอเลย
ก็ถูได้พอดิ ภาคนี้เป็นภาคยาวมากๆเลยนะครับ
คุณมาแค่สิบแปดพอแล้วครับ เดี๋ยว หาว่าผมทำลายธรรมชาติครับ
พูดอะไรเนี่ย คุณพูดอะไร
ไปทำปะ
ทำอะไร ไปดิ เดี๋ยวข้าไปเองไปก่อนเลยขอข้าเห็นรูปแล้ว โอ้
ครับก่อนแล้วกัน
ผมจะไม่ ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ พอดีว่าผมไม่อยากอัดคลิปครับ พอดีว่า เอ็ม บี ผมมันน้อย มากๆกันเลยทีเดียวเชียว เอ้าง่วงง่วง ชั่ว
ใส่เสียงเฉย
จู้จู้ตายแล้ว ไปก่อนเลย อสู้อสู้ดอกครับอะไรแล้วเนี่ยเอื้อ เอื้อเอื้อมุด งัวตายซะ
อ๋อมันใส่ยาไอ้นี่กิน
ตายซะ โอ้ย พอดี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  แกเจ้าต้องตายซะ
โหไม่เคยให้แกะเลยก็ได้
แหว
มันใส่ยา
ขุดไม้เลยเลย
ยาหน้ามืด
ขุดไม้เลย เฮ้ยขุดขุดดิ
ลูกมันยังไม่เว้นเลย
ขุดก่อนครับดิ
ก็ตลกอะเก๊
ไป
เก๊ไฟมันยังไม่ยอมรับเองเลยเหรอเอง
เราไปที่ถ้ำกันนะครับ
อืม
ไม่สวยขนาดไฟดับเลยเหรอเก๊
ใต้ดินจะดีมากกว่ามากกว่าบนบกนะครับ
มึงอยากเดี๋ยวกระจกแตกอีกใบไม่ต้องใช้อะไรหรอก ไฟยังดับเลยมึงอะ
จะสร้างในถ้ำหรืออะไร แล้วแต่
ยกแขนขึ้นดิ
ในถ้ำดิ
เต่ามึงเหรอ
ดี
เก๊ เก็บออกสิ
เบา
มึงกล้ากล้าว่าศิลปินเดี่ยวเหรอ
เออ
มาเข้าน้ำ
หน้าตาไม่ขี้หน้าตาก็ขี้เหร่
พอแล้ว
มึงพี่สวยแค่นี้บุญแค่ไหนแล้ว
โอ้ย เหนื่อยจริงๆ
มีน้องที่ฉลาดขนาดนี้ก็ดีละ
โอ้ยเบื่อ จะไปอยู่วัดแล้วเบื่อแต่บ้านนี้มีแต่ดารา
แล้วแม่ดาราโอลิมปิกเหรอ
ดาราหาเงินให้มึงแดกกันสิ
อ้าวเฮ้ยเรา
ไอเด็กผี
มาแล้วเราไม่ไม่ครับเราเรา
ไอเด็กผี จุ๊บมันก็โดนหน้าแหกเลยไอเด็กผี
อุ้ย เหยียบเหยียบแล้ว
อืม
อะไรนี่เป็นไรเนี่ยกูตบมันก็ตูดมันอะ
อ๋อ อย่าทำบ้านใหญ่มากหน้าประตูไม่ต้องทำใหญ่มาก เดี๋ยวที่เราอ่ะขุดหินแล้วอ่ะขุด
ไม่เคยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเจอที่ทะลุ
ไม่ต้องเดี๋ยวซอมบี้เปิดสมบูรณ์ซอมบี้ดิ เปิดหมดยัง
ยัง
เปิดเดี๋ยวจะได้ความเมามัน
อุ้ยฉี่เลย
เดี๋ยวก่อนก็เจอ ต้นไม้ใหม่แล้วเดี๋ยวก่อน
เจมส์มันให้กินน้ำไม่ได้ฉี่
เดี๋ยวก่อนดู มีต้นใหญ่ๆนั่นเลยเดี๋ยวก่อนดู
รู้แล้วรู้แล้วเห็นรูปแล้ว
ฉี่ด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว จะไปตรงไหนอะ
เขาสร้างบ้านตรงนี้นะ
อุ้ย
สวยปะ
ยาที่พ่อมันกิน
คุณหลองครับจะทำบ้านเดี่ยวหรือ
ที่เราใจอะไรเนี่ยก็เลือก
มันจะให้นาง
อะไรครับ
ให้พระเอกกิน
มันจะให้นางเอกกับพระเอกกิน
คุณหลองครับจะทำบ้านเดี่ยว
ให้พระเอก
แล้วมันก็จะแล้วมัน
หรืออะไรครับ
กินนาง
ก็จะแย่ง
อยู่ด้วย
ส่วน
นางเอกออกไป
กันนะ
ส่วน
ไง
โอเค
นางเอกให้กินไอ้นี่
อยู่ไหนอะคุณหลอง
ให้กินยาที่แก้ท้องเสียกินยาท้องเสีย
อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ ขึ้นบนเลยเออตรงนั้นแหละเอา
เฮ้ยเจอ มานี่ดีกว่า
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
อยู่บนถ้ำนี่แหละ
ขึ้นยากนะ มาตรงนี้หรอง
เขาเจอทาน
ตรงนี้ดิ มาตรงนี้ดิอ๋อง คุณหลองครับอากี่โมงแล้วครับ กี่เท่าไหร่แล้วอัดเท่าไหร่แล้ว
กี่ ห้านาทีครับ
นี่ดีละอีกเยอะ เอาเอาพูดพูดพูด
เอาละเอาละเอาละ ฉันไม่เป็น
ใช้อะไรมือเอาใช้อะไรขุดอ่ะอ๋อ
แล้วก็แล้วกันไปเถอะ
ไม่เอา
เนี่ยบ้านตรงนี้แหละ
ไม่เอาตรงนี้มันมันมีแบบผุดๆแล้วไม่เอา
เดี๋ยวมา
เอาตรงนี้ดีกว่าจะง่ายๆโอ้ ตรงนี้ดีกว่าของ
พอพอพอ
จะได้ขึ้นง่าย
พ่อบอกเลิกแล้วต่อกันไงเจ้าวัน
เฮ้ยแกะมันไม่ได้
เฮ้ย
ปล่อยมันไปมันยังไม่โต
ไอ้นั่นง่วง
สองคนนี้ยังไง
อืมยานอนหลับ
นั่งสับประงกอยู่ได้ ไปนอนได้แล้วไป
เฮ้ย
หลองสร้างบ้านตรงนี้นะ
หายขึ้นแล้วเหรอจ๊ะ
ใครคุยกับเราจ้ะ
จะได้แบบขึ้นแบบสวยๆงามๆเทพๆความสวยเป็นหลัก
บ้านอื่นรู้เรื่องนี้ ข้าจะรู้ว่าเอง
เราลองสร้างบ้านนะครับ
สร้างเลย สร้างครับก่อนครับแล้ว มาละ บ้านแสนสุขของข้าจะเป็นสิ่งที่ดีมากไม่ใช่ของข้าสิ ของคุณอ๋องด้วย น้อง
อืม
สี่เหลี่ยมเท่ากันนะ
ไปนอนกันเถอะ
ไหน
แบบเท่าๆกัน ทำบ้านให้แบบเท่าๆกันดิ อย่าแบบเฉียงเฉียงมุมฉากๆอย่างเงี้ย ถูได้สามแล้วใช่ไหม
เจ้านายนี่โดนอะไรมา
แล้วก็มานอนเฝ้าหน้าห้องพระเอกไง <laughs> อยู่ก่อน
อู้เจอทาน ใครไลน์มาก็ช่างช่างช่างมันนะครับ ใครไลน์มาก็ช่างมันนะครับ
อื้อหือส้มแป้นตีดอกไม้กับกำไรข้อมือแล้วก็หู
เราไม่ไม่พูดเลย
ขนาดนี้ผมกำลังทำอะไรก็ไม่รู้ครับ นั่งดูมือมองฟ้าอยู่ครับ
อยู่นี่อ่ะอ๋อเห็นแล้ว ไปหาอาหารอ๋องเดี๋ยวผมสร้างบ้านเอง คุณผู้ชมจะได้มีความตื่นเต้น
สร้างห้องให้ผมด้วยครับ
เออ ไปเลยหมูหมูซอมบี้ด้วย เปิดหมูซอมบี้ด้วย จะได้มันมันมัน ท่านผู้ชม
มันมันผมจะตายอะดิครับเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะครับ ผมคาบกล่องตัวเองไว้เลยครับ กล่องผมอยู่ตรงเนี้ยครับ
น่าใส่เลย ขุด เออ
อย่ามาขโมยนะ
ไม่ขโมยหรอก ไม่มีอะไรว่า ไม่มี ไม่มีใครว่า ไม่อยากขโมยหรอก ของผมก็มี คุณอ๋องสามารถครับ ครับ ครับไฟได้แล้วนะ
จำเป็น
โอ้ไม่มีใครขโมยหรอก โอ้ อืม
ครับ
ไฟ
เราจะเอาไป ที่ไหนกันดีครับ แรกผมจะไปเสี่ยงขุดไม้ครับ
อืม เปิดบอสบี้ยาง ไปก่อน
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้มันๆ ไปหาอาหารนะ
ผมจะเข้าไปทำป่าลึกลับนะครับเฮ้ยเจอแกะ
กลับบ้านด้วยนะ
อืม เจอแกะสิบตัว
ฆ่าดิ ได้สักหกอันอะ
ตอนนี้ผมได้แกะนะครับ เฮ้ยจะได้แกะอีกแล้ว
ตกใจไปไหนตกใจทำไม
ต้องสร้างทางข้ามเองครับ เฮ้ยเจอแกะอีกแล้ว
ค่าเดียว สักหกอันนะที่เหลือไว้เพาะพันธุ์
สองแล้ว เอาไปทำไมหกอันสามอันก็พอแล้ว
จะได้ทำอันนี้ทำเตียงนอนให้ให้พวกเราด้วยให้เรากับอ๋องด้วย หกหกอันโอเค
อืม
จะได้ไหม
เอ็งเอ็งเอ็งหาแกะได้กี่ตัวแล้ว
หนึ่งตัวเอง เอามาห้าน่ะ คนแก่ น้องจะมืดแล้วคายหาตัวรีบกลับเลย
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บ้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นี่
สิ่งดีๆในตัวคุณ กับน้ำแร่ธรรมชาติมิเนเร่
เห็นป่ะเนี่ย
บ้านหาย
อยู่นี่ คุณน้อง
ลงละ
ไหนไหน เปิดไฟดิ ไม่ทำอย่างงี้ คุณน้องอย่าไปป่าไปป่าชายเลนดิซอมบี้มาคุณน้องไปโมซอมบี้ก่อน โอเคอย่าเปิดนะ คุณน้องออกมาดิ พี่เล็กขึ้นภูเขาอะ เรือออกมาเร็ว
เฮ้ยเจอแกะสองตัว
อืมดูมันทำ น้องผมอยู่นี่อย่าเพิ่งไปไหน พอแล้วอย่าเพิ่งอย่าไปต้องฆ่าแล้ว ลองเดินรอบๆดิ เร็วๆเลย
นู่นเหรอ
เออเดินตรงเลย เห็นชื่อเราปะล่ะ
เจอแกะอีกสองตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าแก เดี๋ยวเองก็หลงอีกอะได้
ไหนวะ
เดี๋ยวดิเดินมาอย่าเพิ่งดู มีอะไรบ้างในตัวโอ้โหมีเยอะอยู่ด้วย เดี๋ยวผมไปหาอ๋องก่อน คุณอ๋องเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย นี่อ๋องได้เดินคุณคุณได้เดินตรงไปเนี่ย ได้กลับลำไหมเนี่ย
เจอแล้วครับ
ดูดิอ๋อง เจอบ้านยัง
เจอนี่ไงนี่ บ้านใหม่
เห็นชื่อไหมล่ะ
เฮ้ย
มานี่มา นี่ก่อน ก็
กี่นาทีครับ
ตอนนี้ก็ผมตอนนี้ผมเล่นให้คุณอ๋องอยู่สิบสามครับ ก็ขอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับ